ไปต่อกันนะครับคุณผู้ชมครับทางด้านของผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาครับได้มีการลงพื้นที่ให้กำลังใจเด็กและผู้ปกครองที่ประสบเหตุจากเหตุการณ์นะครับเรื่องของเขาเรียกว่าสายสลิงบนรถบรรทุกนะครับสะพานในฉุกเฉินขาดขณะที่กำลังแสดงเด็กนะครับที่เข้าร่วมเนื่องในวันเด็กแห่งชาติครับ เหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์สลดนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกว่าล่าสุดได้เกิดขึ้นนะครับโดยทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนะครับนายศักดิ์กปิลการครับพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสตูลครับได้ให้การต้อนรับพลเอกธีรยุทธ์จินหิรันผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับและก็คณะนะครับซึ่งก็ได้มีการลงพื้นที่ไปนะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลควนโดนอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลครับเนื่องในโอกาสที่ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงและให้กำลังใจเด็กผู้ปกครองในพื้นที่ตำบลควนโดนครับหลังจากที่ประสบเหตุจากเหตุการณ์สายสลิงของรถบรรทุกสะพานฉุกเฉินนะครับขาดขณะกำลังแสดงนะครับให้เด็กที่เข้าร่วมในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ที่องค์การบริหารส่วนตำบลควนโดนเมื่อวันที่ 13 มกราคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็ได้มีการมอบกระเช้าและเงินช่วยเหลือนะครับเบื้องต้นโดยมีหัวหน้าส่วนราชการและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ร่วมกันลงพื้นที่ด้วยนะครับ โดยทางด้านของพลเอกธีรยุทธ์จินหิรันผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับเป็นผู้แทนผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็ได้กล่าวนะครับว่าสำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดและก็ต้องขอแสดงความเสียใจและก็ขอโทษกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยจากข้อมูลนะครับก็พบว่าเด็กเนี่ยได้รับบาดเจ็บจำนวน 44 รายมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย 43 รายแล้วก็อีก1รายก็ได้รับบาดความร่วมมือนะครับจากส่วนราชการในพื้นที่เนี่ยส่งตัวไปรักษานะครับที่โรงพยาบาลหาดใหญ่แล้วส่วนการดูแลและก็เรื่องของการเยียวยานะครับทางหน่วยบัญชา การทหารสูงสุดก็จะมีการรับผิดชอบทั้งหมดครับ
นอกจากนี้ก็ได้ลงพื้นที่ไปให้กำลังใจเด็กและก็ผู้ปกครองทั้ง 43 รายที่เหลือค่ะ โดยได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ จากผู้ว่าราชการจังหวัด นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสตูล และผู้นำชุมชนในพื้นที่รวมไปถึงทุกภาคส่วนราชการที่ให้ความร่วมมือในการช่วยเหลือ เพื่อที่จะให้สามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติ ด้านนางสาวสุนิสาแวววันจิตนะคะ ผู้ปกครองของเด็กที่ประสบเหตุ ก็กล่าวนะคะว่าลูกของตนก็เป็นหนึ่งในเด็กที่ประสบอุบัติเหตุในวันนั้น ขณะนี้ลูกก็มีอาการปกติค่ะ หลังจากที่ได้รับยาจากทางโรงพยาบาล และตนก็เข้าใจว่าเป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครอยากจะให้เกิดขึ้น ก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่ดูแลประชาชนที่ประสบอุบัติเหตุ แล้วก็ได้ลงพื้นที่มาให้กำลังใจในครั้งนี้ด้วยค่ะ